ครับสวัสดีครับ ช่องบ่าวทินเมืองบึงกาฬนะครับ พบพ้อกับบ่าวทินนี่คือเก่าเหมือนเดิมนะครับ มื้อนี้เข้าครัวคือเก่าพี่น้อง บรรยากาศยามแลงนะ พ้อกันยามแลงคือเก่านะครับ บรรยากาศยามแลง มื้อนี้นะครับ มีเมนูแซ่บๆอีกนะครับ อีกแบบหนึ่ง นี่พี่น้อง ได้เทามานะครับ ลาบเทาพี่น้อง ลาบเทากินแลงนะครับ บรรยากาศยามมื้อแลงนะครับ มาพบพ้อกันนะครับ นี่ครับ พี่น้อง ก่อนที่ลาบก็มาฟักมาซอยซะก่อนพี่น้อง นี่ เอามาซอยซะก่อนเด้อ มันบ่ซอยมันบ่ได้พี่น้อง มันเป็นคาคอ ตอนหนึ่งอยู่ในท้อง ตอนหนึ่งอยู่ในอันที่อยู่ ยำอยู่ทางพี้บ่ท่าเด้เนาะพี่น้องเนาะ <laughs> ลงท้องก่อนเด้ อีกซุ่มหนึ่ง พี่น้อง ขั้นตอนเราก็ฟักซะก่อนนะครับ พี่น้อง บรรยากาศยามแลงมากินลาบเทานำกันนะครับ ก่อนจะลาบผมก็ต้องจังซี่แหละพี่น้องเอ้ย เนี่ย เขียวเขียว พู้นล่ะพี่น้อง โอ้ย ลาบเทาแซ่บๆนะครับ บรรยากาศยามแลงนะครับ ด้านหลังกับแม่บ้านเฮ็ดพวกอุปกรณ์อะไรมันพี่น้อง <laughs> ก็สิใส่นี่ล่ะพี่น้อง หลายอย่างนะครับ เดี๋ยวเพิ่นซอยแล้วก่อน เดี๋ยวสิถ่ายให้เบิ่งอีกก่อนนะครับ สิถ่ายให้พี่น้องเบิ่ง ให้เอฟซีเบิ่งนะครับ พี่น้องเอ้ย เฮ็ดกับข้าวอีกแล้วมื้อนี้ มาแซ่บๆนำกันครับ อี พี่น้องเอ้ย ฟักซะก่อนมันสิคาคอพี่น้องเอ้ย ยำบ่ขาดได้รุ่นนี้ <laughs> ก็ต้องเข้า มันต้องฟักซะก่อนพี่น้อง มันเป็นเส้น ตอนหนึ่งอยู่คอ ตอนหนึ่งอยู่ท้อง เฮ็ดจั่งใดพี่น้อง <laughs> บ่คาเด้เนาะ
ปิดบ่เก็บเลย
ปิดเลย ปิดเลย มื้อนี้ก็หลายอย่างพี่น้อง เครื่องปรุงมันหลายอย่างอยู่นะครับ เตรียมไว้แล้วนะครับ ด้านหลังนะครับ ปิดสุดเลย ปิดสุดเลย ห่วย ตื่นเต้นเลยพี่น้องเนาะ <laughs> อ่ะ พี่น้อง ถ้าเบิ่งตอนลวกตอนปรุงอีกขั้นตอนหนึ่งนะครับ มาพี่น้อง บาดนี้ได้แล้วนี่พี่น้อง น้ำร้อนนี่นะครับพี่น้อง คุณ ไอทวนๆนะครับ เอาลวกก่อนเด้อพี่น้องเด้อ นี่ ลวกพอประมาณนะครับ โอ้ ลืม พี่น้อง คนซะก่อนเด้อ เห็นบ่พี่น้อง ลวกร้อนๆเลยพี่น้อง เนี่ย คนซะก่อน มันเข้ากันพี่น้อง ให้มันสุกพี่น้อง เฮ็ดมันสุก พี่น้องเห็นบ่ล่ะ <laughs> พี่น้อง เอ้า ตั้งเครื่องเหรอ อุปกรณ์มาแล้วด้านหลังนะพี่น้อง เหลือแต่ตอนปลาทู มื้อนี้เฮ็ดน้อยๆ แคนๆ พี่น้อง <laughs> นะ พอดีเลยพี่น้อง โอ้ เนี่ย
ลมมันเป่าเลย
มักน้ำหน่อยน้ำหลายเติมเอาทีหลังพี่น้อง อุปกรณ์หลายอย่างเนาะพี่น้องเนาะ ก่อนสิได้กินก็โอ้ยากอยู่เด้พี่น้องเนาะ พี่น้อง หัวหอย ถ้วยบักซาบอ่างเลย เอาใส่ไปเบิดนี่แหละพี่น้อง ลวกเริ่มกันนี่ละ อุ้ย พี่น้องเอ้ย คักขนาดเลย อ๋อ เอ้ย พี่น้อง เป็นตาแซ่บบ่ เด้อพี่น้องเด้อ อยู่กรุงเทพฯ กรุงไทย อยู่เมืองนอกเมืองนา อยู่ต่างชนต่างถิ่นพี่น้อง มากินลาบเทานำกันนะครับ มื้อนี้ก็มีเมนูแซ่บ พี่น้อง อุ้ย มีบักถั่ว ตะไคร้ มะเขือ หอม พี่น้อง เอ้ย มีแต่แนวแซ่บๆ พี่น้อง มีแต่แนวหอมๆ เอาใส่โลดเนาะพี่น้องเนาะ มา ใส่มันเลย โอ้ย พี่น้องเอ้ย เอา หลายแล้วพี่น้องเอ้ย มันหลายแล้ว ดูนะ เอา น้ำจักหน่อยอยู่พี่น้อง ใส่น้ำจักหน่อย เอา เพิ่มน้ำจักหน่อย <laughs> เพื่อแซ่บแล้วพี่น้องเนาะ สิได้สด <laughs> เพื่อแซ่บ โอ้ย บาดนี้พี่น้องเอ้ย เอา เอา พี่น้อง เดี๋ยวไปป่นปลา ไปตำปลาซะก่อน นี่ก็ได้ปลาทูด้านหลังนะครับ ตักออกแล้วนะครับ เอา ไปตำปลาทูกันพี่น้อง พี่น้อง ปลาทู มา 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 ได้ปลาทู ปลาทูหกตัวพี่น้องเอ้ย <laughs> ปลาทูหกตัว เนี่ย ก้างมันออกก่อนพี่น้อง คลิปนี้ก็สิโดนแน่เด้อพี่น้องเด้อ อดใจเบิ่ง <laughs> อดใจเบิ่งพี่น้อง อ่ะ เรียบร้อยแล้วพี่น้อง ตำ พี่น้อง มีกากจักหน่อยพี่น้อง อ๋อ บาดนี้ เอ้ย พี่น้องเบิ่งดูพุ่น เบิ่งดูปลาทูพี่น้อง มันบ่แซ่บสิไปไส <laughs> พี่น้อง มันบ่แซ่บสิไปไสวะเนาะ <laughs> พี่น้อง บาดนี้ข้าวคั่วใส่ บาดเตรียมแล้ว ปากเด้อพี่น้องเด้อ โอ้ย มา น้ำปลาพี่น้อง ใส่น้ำปลา ข้าวคั่วพี่น้อง ข้าวคั่ว หอมพี่น้อง มันใหม่ ยังใหม่ๆ กว่ามาบางแลง ใส่เบิดนี่ เนี่ย เนี่ย เกือบเบิด <laughs> ลืมผงชูรสอีกแล้ว โอ้ย ลุกดูเลยเนาะ ลุกดูลุกได้เนาะพี่น้องเนาะ โอ้ย อุปกรณ์ก็ธรรมดาแล้วพี่น้องเนาะ อยู่ในครัว นี่ นี่ พี่น้องเอ้ย หลงใส่น้ำตาลซะแล้วเนาะ <laughs> นะ พี่น้อง ตามด้วยน้ำปลาไป เนาะ ซีมเบิ่งซะก่อนเด้อพี่น้องเด้อ โอ้ย พี่น้องเอ้ย เป็นตาแซ่บแท้ ใส่หัวหอย ใส่หัวหอย ใส่ปลาทู โอ้ ฮ้อนเหงื่อแตกเหงื่อแตนพี่น้องเอ้ย เพื่อสิได้กินเป็นธรรมดาเนี่ยเนาะครับ <laughs> พี่น้องเรียบร้อยแล้วนี่ มา มา มาซิมพี่น้อง ต้นซิมนี่นี่ <laughs> ค่ายากหลายอย่างพี่น้อง มาซิมก่อน
ตัวนี้เฮ็ดแจ่วปลาทูนะครับ ปลาทู
โอ้ มันก็สุดยอดแล้วเนาะ เข้า
คักๆ เลยแหละ
สุดยอดเลย อ่ะ พี่น้อง เรียบร้อยแล้วพี่น้อง ขั้นตอนเฮ็ดลาบเทาแบบแซ่บๆ เฮ็ดแบบสูตรนี้ สูตรบ่าวทินเมืองบึงกาฬนะครับ อ่ะ พี่น้อง พอหอมปากหอมคอมื้อนี้นะครับ เอาของดีมาฝากพี่น้องนะครับ มาต้อนพี่ต้อนน้องนะครับ เอา สำหรับคลิปนี้นะครับ ไว้เพียงแค่นี้นะครับ คลิปหน้าพบกันกับบ่าวทินเมืองบึงกาฬใหม่นะครับ โอกาสหน้าพ้อกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายพี่น้อง